วันนี้ ยี่สิบเก้า Shopping ขอจัดเต็มให้พ่อครัวแม่ครัว ทั้งมือใหม่และมือโปร กับ RRS ชุดหม้อพร้อมฝาแก้ว ชุดหม้อที่จัดเซตมาอย่างครบครัน มากถึง หก ใบ เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ปรุงสุกสนุกได้สารพัดเมนู จะทอด จะแกง จะต้ม จะตุ๋น ก็จัดการได้สบายๆด้วยชุดเดียว คุณจะได้ทั้งหม้อสองหูจำนวน สี่ ใบ สี่ ขนาด ทั้งขนาด สิบแปด เซนติเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ยี่สิบสอง เซนติเมตร และ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร หม้อด้ามเดี่ยวจำนวน หนึ่ง ใบ ขนาด สิบหก เซนติเมตร และกระทะอีก หนึ่ง ใบ ขนาด ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ทุกใบมีฝาแก้วโปร่งใส มองเห็นอาหารที่ปรุงได้ พร้อมรูระบายไอน้ำที่ช่วยป้องกันการเดือดจนน้ำล้นออกจากหม้อ ตัวหม้อผลิตจากสเตนเลสทั้งใบ กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง ให้ตัวหม้อร้อนเร็ว อาหารก็สุกไว และมีหูจับทนความร้อนสูง จับได้ถนัดมือแบบไม่ต้องกลัวร้อน แถมยังใช้ได้กับเตาหลายชนิดทั้งเตาแก๊สและเตาไฟฟ้า ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะเรายังจัดของแถมให้คุณอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นชุดซึ้งนึ่งสเตนเลสขนาด ยี่สิบแปด เซนติเมตรจำนวน หนึ่ง ใบ ชุดหม้อแขกจำนวน ห้า ใบ ห้า ขนาด จะใช้ทำอาหารก็ได้ หรือใส่อาหารก็จุได้สบายเลย และโถบรรจุอาหารพร้อมฝาปิดอีกจำนวน ห้า ใบ ห้า ขนาด ให้คุณทั้งเก็บและพกพาอาหารได้สะดวกมากขึ้น RRS ชุดหม้อพร้อมฝาแก้ว และกองทัพของแถมอีกมากมาย รับไปเลยทั้งหมดนี้เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จากปกติต้องจ่ายถึง สามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท โทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์